ชอบไหมเหรอหนัง
จะให้ดูสภาพของไข่เจ้ามีตังนะ นี่นี่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ขอดูไข่หน่อยนะ นี่ เปล่า มันก็จะสงบลงเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ น่ารักขึ้นเยอะถ้าทำหมันอ่ะ มันจะลดอาการฮีทของสัตว์ สัตว์มันไม่ดุร้าย มันก็จะโอเคนะ ลองดูค่ะเพื่อนๆนะ นี่ แมวเหมียวมีตัง
คนนงคนนี้
มีตัง มีตังได้ไปทำหมันมาแล้วนะคะ ได้ไปทำมาเมื่อวันที่ วันที่เท่าไหร่นะลุง
วันศุกร์อ่ะ
วันอ๋อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ตอนแรกอะที่เราไปทำอะมันเหงามากเลย แล้วมันก็มันดื้อมากเลยนะคะ แต่ไปทำหมันมาก็โอเค มันเป็นยังไงบ้าง ไหนเล่าซิก่อนที่มันจะไป ไปทำหมันร้อง
ก่อนเหรอโอ้โหอย่าให้เหลาเลยขึ้นแท็กซี่ก็จะโดดออก
ร้อง ขึ้นแท็กซี่ก็จะโดดออกนะคะเพื่อนๆ
ใส่กระเป๋าไปเนี่ย
ใครมีแมวตัวผู้นะ แนะนำให้ไปทำหมันนะคะ ไอ้เจ้ามีตังอะอายุขวบหนึ่งพอดี เหมาะกับการทำหมันนะคะ เออ เราก็ฉีดวัคซีนทำวัคซีนอยู่นาน แต่ว่าเราอะ อืม ทนมันไม่ไหวอะ ก็เลยต้องหาที่ทำหมัน ที่รองรับโดยที่ว่าข้ามขั้นตอนการตรวจเลือดไป การตรวจเลือดเนี้ยมันมีความสำคัญอย่างไร ก็คือว่าเวลาแมวทำหมันนะคะ เขาจะฉีดยาสลบถูกไหม แล้วทีเนี้ยการทำงานของเลือดอะในการที่จะขับยาสลบออกจากไตอะ มันจะมีผลทำให้แมว ถ้าแมวไม่แข็งแรงมันจะตายได้นั่นเอง นี่คือเหตุผลหลักๆสำหรับแมวราคาแพง ที่จะต้องตรวจเลือดก่อน แต่อันนี้ของเราไม่จำเป็นนะคะ คือตอนแรกอะหมออะไปถึงนะ บอกว่ามันดุมาก ไอ้เจ้ามีตังเนี่ย เจ้ามีตังเนี่ย เมียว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  มันดุมากเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาอะถ้าเอาไปทำหมันเสร็จแล้วอะ คือทำเสร็จปุ๊บมันตื่นเลย มันตื่นเร็วมากเลยนะ แล้วก็เราอะติดงาน งานเลิกห้าโมงใช่ไหม
เอา
แล้วก็ฝากไว้กับหมอ
เอาอาการเอาอาการเช็คก่อนว่าตามวันนัดน่ะ
ฝากไว้กับหมอ
เขาจะมีเอ่อสุนัขหมาหมาแล้วกันล่ะจะมาทำก่อนทีนี้ว่าเคสนั้นไม่มา
เออ เขาก็เลยได้ทำก่อน
เนี่ยพอก่อนก็คือรอนานขึ้น
แล้วทีเนี้ยเรางดน้ำงดอาหารแมวตั้งแต่เที่ยงคืนน่ะ เออ มันก็ทำให้แมวมันหิว ส่วนเขาก็เอาไปขังไว้ในกรงหมาด้วยว่าแมวมันตัวใหญ่มากเนาะ เขาก็ไปขังมันไว้ที่กรงหมา
มีคนมาถ่ายรูปไหม
มีคนมาถ่ายรูปเพราะว่าตัวมันใหญ่
มีคนมาสนใจเหรอ
ก็บอกอุ้ยทำไมแมวตัวใหญ่จังอะไรแบบนี้ เออแต่เราอะตอนที่ไปหามันครั้งแรกนะเราไม่ได้ถ่ายรูปไปดูอะหน้าตามันน่าสงสารมากเลยนะเพื่อนๆมันแบบมองไปทางไหนก็ไม่ใช่พ่อแม่สักทีอะเมื่อไหร่จะมารับ มันเศร้ามากเลยพอเอากลับมาจาก ออกจากคลินิกอะใส่กระเป๋าอะเออมันดูร่าเริงขึ้นมองซ้ายมองขวานู่นนี่นั่น และด้วยความที่ว่ามันหิวก็ถามหมอเนาะว่าให้น้ำให้อาหารหรือเปล่าเขาบอกว่า ไม่กล้าจับไม่มีใครกล้าจับเพราะว่ามันกัด ใช่มันกัดค่ะถ้าไม่ใช่เจ้าของมันอะบางทีเจ้าของยังโดนกัดเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะบอกเพื่อนๆนะว่าเออ
มาถึงบ้านแล้วกินอะไรมั่งไหม
กินมากเลยโดยเฉพาะน้ำเพราะว่ามันขาดน้ำมาก
สว่าง
มันขาดน้ำมันก็หิวน้ำแล้วก็กินอาหารกินหรือสงสารมากเลยอะ แล้วก็เขาก็จะให้ยานะเบตาดีนมาทาไข่แล้วก็จะมียาเม็ด
อ่ายาปฏิชีวนะแก้ปวด
ใช่ยาแก้ปวด เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ฉีดยาแก้ปวดกับยาปฏิชีวนะมาให้แล้วนะอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงแต่ถ้าหากว่าใครอ่ะเออ ราคาเออเขาเรียกอะไรนะค่าทำหมันนะไม่มีเงินใช่ไหม นอกจากทำหมันฟรีแล้วว่าสำหรับปีหกห้าเนี้ยนะ มัน มันไม่มีแล้วค่ะมันเต็มไปถึงปีสิ้นปีแล้วเนอะอันเนี้ยทางปูเป้นะก็ ศึกษามาแล้วก็บังเอิญบังเอิญโทรติดนะด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นฟุกก็ได้เนอะ เออ
ต้องบอกว่า
ค่าค่าทำหมันสี่ร้อยบาทเอง
ต้องบอกว่า
มันมันเป็นรัฐ
ไม่ ไม่ไม่ไม่สงบทันทีนะ อาการของ อาการฮีทของฮอร์โมนอ่ะ
ใช่มันค่อยๆลดลง
สามสี่ห้าวันนั่นแหละ
เพราะว่ามันค้างท่ออยู่
ค้างท่อยังพอสมควร
หมอบอกมันค้างท่ออยู่หมอบอกว่าถึงจะทำหมันแล้วก็ลดความดื้อของแมวไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าแมวไอ้เจ้ามีตังอะเนี่ยแมวปูเป้มันดื้อมากเลยนะคะ ขวบเดียวเองมันดื้อมากนะ ก็ราคาสี่ร้อยบาทนะคะเอ่ออยู่ซอยวีระลำจวนนะถ้าใครอยู่แถวอบตบางฉลงอาจจะรู้จักนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะฝากไอ้เจ้ามีตังแมวดื้อของปูเป้ไว้ด้วยเนาะ ขอบคุณมากค่ะ